วัด ควนไทรงาม ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนองนะคะ
ยังไม่รีบกลับนะครับ เดี๋ยวหลวงตาท่านพักเสร็จนะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จ เราก็มานั่งรอตอนนี้ให้หลวงตาท่านได้พักผ่อนก่อนนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ได้แจ้งพี่น้องญาติธรรม
พี่น้องศรัทธานะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ วิหารท่าน เจ้าวัดนะคะ